ครับสวัสดีครับพี่ๆนาๆเพื่อนๆนักตกปลาทุกๆท่านครับผมและท่านผู้ชมทุกๆคนครับวันนี้ก็คือเก่าครับมาพบพ้อกับเขยสกลพาลุยครับพี่น้องครับ ก็ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมานะเด้อพี่น้องเด้อ ก็มื้อนี้ก็ออกไม้ครับออกไม้ออกออกไม้ใหม่พี่น้องเลยไม้ใหม่อีกแล้วพี่น้องเลย ก็ไม้นี่ก็บ่เคยมาจักเทื่อครับพี่น้องครับ จักสิมีตัวบ่นะพี่น้องเนาะก็พื้นที่ก็หลายครับเป็นพันไร่พุ่นแหละครับ พันไร่นี่สิอยู่อยู่บ่พี่น้องมันคือกว้างแท้ ก็มันเป็นป่าธรรมชาติครับป่าบ่ได้ปล่อยครับผม เพราะว่าแต่เก่ากับมันน้ำอูนเคยท่วมครับอยู่นี่ย่านว่าป่ามันสิเข้ามาอยู่นะพี่น้องเนาะก็เลยมาลองเบิ่งครับ หากบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเลย เคยมาตีแต่สะโดครับตีแต่เหยื่อสดเหยื่อปลอมพี่น้องก็ได้อยู่ครับปลาโดนะ แต่เหยื่อหน้าดินนี่บ่เคยมาจักเทื่อครับหากสิมาลองเทื่อแรกครั้งแรกครับในชีวิต อ่างตัวนี้นะครับเนาะเอาครับทะลุนจะส้มกันครับ เอาครับพี่น้องครับก็เอาเบ็ดลงไปเทเรียบร้อยครับ ก็มาทารุ่นทาส้มไปน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ยไว้สิมีเตียมีตัวบ่นะครับเนาะ เอาครับไปครับพี่น้องเข้าห้อง เอาครับ มาเอาคืนครับ นี่หลังนี่กินครับผม อันนี้ใส่เบ็ดน้อยครับ เบ็ดตกปลาขาวครับเบ็ดตกปลาน้อย ลุดครับพี่น้องลุดลุดลุด กระตูบ่ใหญ่ครับผม เพราะว่าดึงขึ้นมาเมื่อกี้นี่ติดหญ้าครับเดี๋ยวนี้มันก็เลย หลุดครับพี่น้อง เอาครับทานรุ่นทานส้มกันต่อไปครับผม เอาครับพี่น้องครับ ก็ตีปลานาดินก็มีของใหญ่ครับมื้อนี้ ก็มีของใหญ่มาให้เบิ่งครับว่าสิใหญ่ส่ำใดทานรุ่นทานส้มกันครับพี่น้องครับ ยังใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องมึงเด้อพี่น้องเด้อ ใหญ่ขนาดพี่น้องใหญ่ขนาด <laughs> เออ ใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ครับคุณ ไปแล้วครับโอ้ ของใหญ่ครับอีหลีพี่น้องเลย <laughs> ใหญ่บ่พี่น้องใหญ่บ่เอา เดี๋ยวเลยพี่น้องพ่อของใหญ่ครับมื้อนี้ โอ้ เอาครับทะลุตะชมกันครับผม <laughs> เอาครับหลังเดิมครับหลังเดิมครับ เอาขึ้นมิดเลยพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับ มาครับ มาแล้วครับมันๆครับผม นี่ครับสองแต้มครับพี่น้องครับ ใสงามๆครับ สองตัวเลยครับพี่น้องแสดงว่าเขาเป็นหมูครับพี่น้องครับเอาครับขออนุญาตเก็บปลาครับผม วันนี้ก็สิลินของหน่อยพี่น้องเลย <laughs> หน่อยแห้งพี่น้องเลย เอาครับผมกะมาทารุณทาส้มกันอีกครับว่าจะมีแต้มบ่ครับ แสดงว่าปลาเขาสวยครับพี่น้องครับ ที่หนึ่งกับบ่ได้อ้อยนะพี่น้องเนาะ มันเป็นปลาธรรมชาติครับปลาน้อยตีเบอร์ใหญ่บ่ได้ เสียงปลาใหญ่บ่พี่น้องใช่เป็นปลาตองกายครับ ครับบ่เห็น พอลมมันแห้งพี่น้อง <laughs> เอาครับทารุณทาส้มกันครับ เอาครับพี่น้องครับกะ เงียบไปโดนครับพี่น้องหลังจากเอาขึ้นสองตัวแล้วพี่น้องเนาะ กะบ่มีหยังมาต่อยมาสู้ครับพี่น้องครับ สงสัยกะปลาบ่กินเบ็ดหรือว่าบ่มีปลาอันนี้ก็บ่จักครับผม เพราะว่ามันเป็นปลาไม้ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับมื้อนี้ก็มีนายพรานว่าน้ำหลังพี่น้องเองมื้อนี้ เพิ่นก็โทรศัพท์มาหาว่าลงแถวใดเพิ่นว่าเพิ่นก็นำมาน้ำหลังพี่น้อง <laughs> สิพามากินเหี่ยวอยู่ดอกพี่น้องเองมื้อนี้เอาครับท่านเริ่มชมกันครับ เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มีนายพรานมานำครับผมนี่ครับ นายพรานมาแต่ไกลครับมาแต่เมืองอุบลครับผม <laughs> สวัสดีกล้องนะครับสวัสดีกล้องเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดี
อ่าครับ
น้องปองปาย
นายพรานนายพรานครับนายพรานใหม่
อ่าก็ประมาณคนแบบ
กะเพื่อ เพื่อละนำหาหมองแล้วเพื่อละหอดพี่น้องเอ้ย <laughs> หลงทางพี่น้องเอ้ยเอาครับท่านรุ่นตาชมครับผม <laughs> มาสิมีเตียมีตัวให้นายพรานใหม่ในเมืองบอนะพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องครับหลังที่สองมีอาการครับผม เอาคืนแล้วมองนะพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องครับแต้มสามครับผมนี่ครับผมมาแล้วครับผม <laughs> แต้มสามครับแต้มสามนะพี่น้องเด้อเอาครับขออนุญาตเก็บปลาครับผม อ่ามื้อนี้ก็หากินปลาน้อยครับผม เอาครับผมก็มาทารุ่นทาส้มกันครับว่าสิมีแต้มสี่ให้เมืองบ่พี่น้องเนาะ เอาครับหลังที่สองครับมีอาการครับผม แต่ว่า คือเม็ดแหละพี่น้อง รุดบ่คือยังไงพี่น้อง เอาครับเอาขึ้นแล้วมึงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยอยู่เลยพี่น้องอยู่เลย เอาพี่น้องครับแต้มที่สี่ครับผมมาครับมาแล้วครับผมแต้มสี่ครับพี่น้อง เอาครับขออนุญาตเก็บปลาครับผม ห้ามมาทะลอดเลยพี่น้องไง เอาครับพี่น้องครับ ก็มีแต้มสี่ให้พี่น้องในเมืองแล้วเนาะครับเนาะ ก็ทารุ่นทาส้มกันครับว่าสิมีแต้มที่ห้าบ่พี่น้องไง เมื่อกี้นี่ก็มี ทีมงานมาโค้ครับเพิ่นกายมาเพิ่นก็ถามว่าได้บ่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็คิดประจำครับผมแต่เพิ่นก็ไปตีน้ำอูนครับ เอาครับทารุ่นทาส้มกันครับผม เอาครับพี่น้องครับก็หลังที่สองครับผมหลังที่สอง มีอาการครับผมอันนี้ก็โป้ไม่โค้ใหญ่พี่น้องเจอที่ของใหญ่พี่น้องมื้อนี้เอาครับเอาขึ้นลองมือพี่น้องเนาะ แต้มที่ห้าพี่น้องแต้มที่ห้าเอาครับขออนุญาตเก็บปลาครับผม ปลาใหญ่บ่อนใส่ละ ปลาที่เขาส่งไปเนี่ย เอาครับครับเมื่อกี้นี่ก็ปลาใหญ่บ่อนครับวงตีตีเบ็ดลงพี่น้องเนาะ จะเป็นปลาหยังเนาะพี่น้องเนาะเมืองก็เป็นตาเป็นปลาตะเพียนครับพี่น้องครับเอาครับทารุณส้มกันครับว่าสิมี แต้มที่เจ็ดให้เมืองบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องครับกะหลังสุดท้ายครับ ดึงครับพี่น้องครับสายยานเลยพี่น้อง เอาขึ้นเมืองเนาะพี่น้องเนาะ กินสองหลังเลยพี่น้องเอาดิ สามหลังเลยไปอุ้ยปลาขาวทรงเที่ยงเที่ยงเอานี่เอาเร็ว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 
ปวดถ้วยครับพี่น้อง สองตัวครับ ท่านเป็นหมันขนาดครับผม
กินนะ ทางการก็กินนะใช่ไหม งัดงัดงัด หานี่ครับ พี่น้องอีกเตรียมหนึงครับเขาที่ที่ครับพี่น้องครับ เอาครับขออยากเก็บปลาครับผม เขาที่ที่ครับเขาที่ที่ สีลงไปตรงสีให้มันหอด ไกลๆมุมเก่ากัน
ตีไปเท่าไหร่
นี่ได้กินอยู่ เอาพี่น้องเอาขึ้นมาให้หมดเลยพี่น้องตัวนี้มันกระตีงอยู่ครับ เอาพี่น้องครับนี่ครับมาทีทีครับผม เอาครับขออนุญาตเก็บปลาครับผม เอาครับพี่น้องครับเย็นแล้วครับหลังแรกคือเขาครับผมนี่เอาครับเอาคืนเลยครับพี่น้อง
มันของได้ยังไง
มันคลองกันใช่ไหม มาหมดเลย เอาเฮ้ยฮะ นี่ครับ ขึ้นใหม่แล้วครับหนึ่งแต้มครับผมเอาครับขออนุญาตเก็บปลาครับ กะเข้าเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องครับแต่ตัวใหญ่ครับผม เอาแล้วครับเอาอีกแล้วครับขั้นนี้ครับพี่น้อง ปลาเล็กๆครับปลาเล็กๆ อ่าครับอีกหนึ่งเต็มครับผมอ่าครับใส่สวยๆงามๆครับพี่น้องเอาครับขออนุญาตเก็บปลาครับผม นะ สองครับพี่น้องครับหลังที่สองครับซ้ายมือครับผม เอาขึ้นลงมาพี่น้อง มัน ดึงกิ้งกิ้งสองบาทพี่น้องเลย เอาครับผม ไม่แล้วครับหนึ่งแต้มครับ มาครับมันมาครับผมขออนุญาตเก็บปลาครับ นี่ครับ สายปลาแสดงครับผมนี่ครับ เอาครับพี่น้องครับหลังจากเอาคืนที่ที่ก็มีเซอร์มอนนะพี่น้องเนาะ กะมาก็แต่ สองโมงเช้าพี่น้องเลยกะตอนนี้กะ เวลาประมาณบ่ายสามแล้วครับพี่น้อง กะพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ อีกจังหน่อยก็จังเมื่อแล้วพี่น้องเนาะกะทารุณตะส้มกันเป็นปันสุดท้ายครับผมว่าสิมีเตรียมอีกบ่ สิมีตัวซ้ำหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะ เหมือนครับ มีฮอลลมเดโคพี่น้องเลย เอาครับมื้อนี้กะ พ่อกลับบ้านครับสรุปผลงานครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับกะพ่อได้อยู่ได้กินครับผม กะได้สองสามปิ้งพี่น้องเลยปลาน้อยครับตีปลาน้อยมื้อนี้ ครับเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ครับกะได้ซ้ำนี่นะครับ พ่อได้อยู่ได้กินครับพ่อได้หนึ่งในแก้วจ้ะพี่น้องเลย เอาครับ กะเขยสกลพาลุยกะสิฝากคลิปไว้เพียงซ้ำนี้ครับผมคันผู้ใดมักไผชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ